ในสถานการณ์แบบนี้ในกลุ่มแบบนี้เลยคือ Tech กับ BioTech สถานการณ์เป็นอย่างไรบ้างครับ
ครับผมว่าเราต้องดูในระยะยาวด้วยนะครับว่าดูว่าพลังขับเคลื่อนของ กลุ่มนวัตกรรมนะครับรวมถึงของ Tech กับ BioTech ยังมีอยู่ไหมครับในเวลาที่เราเทียบกับราคาของปัจจุบันนะครับซึ่งเราต้องดูว่าจริงๆนะครับ
ค่ะ
innovation ยังเป็นพลังขับเคลื่อนของเศรษฐกิจโลกอยู่นะครับ
อืม
ถ้าเราดูจากอย่างเช่นบทวิเคราะห์จากของเบนเตมาเซนะครับที่เพิ่งออกมาซึ่งก็เขาก็ระบุว่า ในภูมิภาคอาเซียนนี้นะครับมัน1ใน3ของธุรกรรมที่เกิดขึ้นนะครับมาจากผู้ใช้ธุรกรรมครั้งแรกเลยนะครับและมีประมาณ 90 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับของผู้ที่ใช้บริการครั้งแรกนะครับที่ทำธุรกรรมออนไลน์นะครับมีแนวโน้มว่าจะใช้ต่อไปซึ่งเราก็เห็นว่ามันก็เป็น
อืม
catalyst นะครับหรือแรงผลักดันว่าเราก็จะยังอันในอนาคตนะครับเทคโนโลยียังมีสาระสำคัญอยู่นะครับ
ค่ะ ดังนั้นโอกาสที่จะลงทุนเราจึงควรมองระยะกลางยาวมากกว่าปัจจัยกดดันระยะสั้นถูกไหมคะทีนี้ถ้ามองแบบนี้เรามีโอกาสที่จะเข้าไปในกลุ่มไหน
อืม
หุ้นตัวไหนที่น่าสนใจหรือกองทุนไหนที่มีความโดดเด่นบ้างคะ
อืม
ครับผมว่าจริงๆเราต้องชั่งน้ำหนักทั้งหมดเลยนะครับ
อืม
ไม่ว่าในระยะสั้นระยะกลางหรือระยะยาวนะครับระยะยาวเราก็เห็นว่าโลก เหล่านี้ก็กำลังเปลี่ยนแปลงอยู่ใช่ไหมครับพฤติกรรมของผู้บริโภคก็กำลังเปลี่ยนเป็นถาวรอยู่นะครับซึ่งอันนี้ก็เป็น
ค่ะ อืม
driver หลักเลยนะครับว่าทำให้ทำไมถึง innovation นะครับหรือนวัตกรรมยังมีสาระสำคัญอยู่นะครับแต่ว่าในระยะสั้นผมก็เข้าใจเหมือนกันนะครับว่าเราเห็นว่าราคามันขึ้นไปเยอะแล้วมันราคามันแพงเหลือเกินนะเปล่า
อืม
ซึ่งผมคิดว่าอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่าจริงๆสิ่งที่สำคัญกว่าว่ามันจะขึ้นไปอีกเยอะไหมคือเราคงจะ ชั่งน้ำหนักยังไงนะครับกับเรามีวิธีในป้องกันความเสี่ยงยังไงซึ่งเราต้องหนึ่งคือเราต้องคัดเลือกนะครับมันไม่ใช่ทุกกลุ่มนะครับจริงๆ
อืม
innovation มันกว้างกว่า Tech กว้างกว่า Google หรือว่า Facebook อย่างเดียวที่เราเห็นในข่าวนะครับ
อืม
และ step ต่อไปคือเราต้องวิเคราะห์เราต้องดูว่าช่วงไหนของ value chain นะครับธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่ตรงไหนที่ราคามันน่าสนใจมากที่สุดผมขอยกตัวอย่างนะครับอย่างเช่นทุกคนก็ได้ยินว่าcloud computing น่าสนใจนะครับแต่ว่าเวลาราคาขึ้นมันหลายเท่าหลายสิบเท่าแล้ว
ค่ะ
ซึ่งยังมีธุรกิจที่เกี่ยวข้องที่ตรงไหนที่มูลค่าที่ราคามันยังเหมาะสมอยู่ใช่ไหมครับซึ่งสำหรับเราทีมของเราเราก็วิเคราะห์ว่าจริงๆอย่างเช่นใน cloud computing นะครับ opportunity หรือโอกาสมันก็อยู่ใน data center เพราะว่ามันก็เป็น bottleneck หรือคอขวดอยู่นะครับเช่นเดียวกันใน
อืม ค่ะ
biotech นะครับเราก็เห็นใน <coughs> สื่อมวลชนทุกวันว่าบริษัทนี้ตอนนี้มีวัคซีนใหม่ๆแต่เราก็เห็นว่าราคาของหุ้นอย่างเช่น Pfizer Moderna BioNTech ก็ขึ้นไปเยอะแล้วครับยังมีโอกาสเข้าอีกไหมครับซึ่งเราก็ต้องวิเคราะห์แล้วก็ดูรายละเอียดว่าจริงๆพลังขับเคลื่อนหลักของกลุ่ม
ค่ะ
BioTech นี้อยู่ตรงไหนนะครับซึ่งมันก็จริงๆมันก็อยู่กับนวัตกรรมในการอ่าน
อืม
และในการอ่านวิเคราะห์และตัดต่อพันธุกรรมนะครับหรือ genome sequencing นะครับเพราะว่า
อืม
นะครับก่อนหน้านี้นะครับราคาในการอ่านและวิเคราะห์พันธุกรรมของมนุษย์นะครับอยู่ประมาณ100กว่าล้านเหรียญสหรัฐนะครับณปัจจุบันนะครับราคาแค่ต่ำกว่า 1,000 เหรียญซึ่งเราก็เห็นว่ามันเพราะว่าราคาทำไมถึงมันถูกขนาดนี้ณปัจจุบันถ้าเทียบกับในอดีตนะครับมันเพราะว่าเทคโนโลยีใหม่นะครับที่เขาใช้ในการอ่านพันธุกรรมมันประกอบกับเทคโนโลยี
อืม
Machine Learning ที่ทำให้เราสามารถอ่านพันธุกรรมไม่ว่าเป็นพันธุกรรมของมนุษย์หรือว่าโรคต่างๆอย่างเช่นของไวรัส SARS-CoV-2 นะครับ
อืม
ที่เป็น เหตุผลหลักเลยทำไมถึงเราสามารถผลิตวัคซีนได้รวดเร็วขนาดนี้ครับ
ค่ะ
อ่ะผมมาอีกส่วนหนึ่งกันบ้างครับพอบอกว่ามีความน่าสนใจในหลากหลายแขนงด้วยกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าโฟกัสเป็นลักษณะของกองทุนหรือว่าการจัดพอร์ตให้กองทุนก็ดีตัวหุ้นก็ดีเข้ามาเป็นส่วนของพอร์ตเนี่ยควรจะมีลักษณะเป็นยังไงบ้างครับมีข้อแนะนำอะไรพิเศษบ้างครับ
ครับคือผมจะแนะนำว่าถ้าสมมติเราไม่ว่าเราจะลงทุนเองหรือว่าเราจะลงทุนผ่านกองทุนรวมนะครับผมคิดว่าเราต้องเข้าใจว่าวิธีที่เขาคุมความเสี่ยงนี้มีเครื่องมืออะไรบ้างนะครับสำหรับกองทุนPhillip World Innovation หรือ PWIN จากบลจ. Phillip นะครับคือมันเป็นกองทุน Dynamic Fund of Fund นะครับที่เราสามารถสลับไส้ในได้ตลอดเวลาเลยเพราะเราเห็นว่าโลกกำลัง โทษนะครับโลกกำลังเปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็วเลยนะครับซึ่งเราก็ต้องมีเครื่องมือครบในการบริหารความเสี่ยงนะครับในอดีต อาจจะเป็น subsector นี้ที่เป็นพลังขับเคลื่อนแต่ว่าณตอนนี้เหมือนเราก็เห็นว่าอย่างเช่นมีการเลือกตั้งซื้อสภา ที่อเมริกาใช่ไหมครับก็ตอนนี้ก็มี information ใหม่เข้ามาแล้วตอนนี้แนวโน้มของมีกฎหมายใหม่ที่เป็นปัจจัยบวกสำหรับelectric
อืม
vehicle พลังงานทางเลือกนะครับคือ
ค่ะ
เราก็ต้องสามารถได้ปรับพอร์ตของเราได้ตลอดเวลาด้วยสถานการณ์นะครับไม่ว่าจาก มุมเศรษฐกิจหรือว่าในมุมของการเมืองนะครับที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาซึ่งผมแนะนำว่า กองทุนรวมหรือว่า strategy ที่เราสามารถได้สลับไส้ในของกองแล้วก็เราเข้าใจว่าถ้าสมมติว่าราคาของ subsector นี้มันขึ้นไปเยอะแล้วเราสามารถสลับไปที่อื่นไหมอย่างเช่นตอนนี้ถ้าคิดว่าอเมริกา Big Tech ตอนนี้มันแพงไปแล้วแล้วก็ยังมีปัจจัยลบอีกจากการกฎหมายว่าเขาอาจจะมีการฟ้องร้องนะครับเราสามารถสลับไปอย่างเช่นอาจจะมี opportunity ในการทางเลือกที่ยุโรปหรือว่าที่ เมืองจีนเราสามารถสลับเข้าไปได้ไหมเพราะ innovation นะครับจริงๆมันกว้างมากมันไม่ใช่อยู่ในเทคโนโลยีหรือว่า
อืม
biotech อย่างเดียวนะครับซึ่งเราก็ต้องมีเครื่องมือครบในการในเข้าหนึ่งคือเข้าใจความเสี่ยงสองคือในการบริหารความเสี่ยงด้วยวิธีที่เราสามารถสลับไส้ในได้ในทุกกรณีครับ
อืม ค่ะต้องยอมรับว่าตอนนี้หุ้น tech เนี่ยอาจจะไม่ได้มีแค่ tech สหรัฐอย่างเดียวนะคะแต่เราเห็น tech ในฝั่ง North Asia ที่ปีนี้ได้ถูกพูดถึงด้วยนะคะในมุมมองของบลจ.ฟิลลิปประเมินยังไงบ้างคะว่าถ้าเราเนี่ยอยากจะโฟกัสนะคะเราควรจะลงทุนหรือว่าโอกาสหรือราคาเองเนี่ยส่วนไหนเนี่ยนะคะทั้งฝั่งอเมริกาหรือว่า North Asia มีความน่าสนใจมากน้อยกว่ากันยังไงบ้าง
ครับผมว่าจริงๆมันน่าสนใจหมดเลยนะครับแต่ว่าเราต้องคัดเลือกนะครับคือมันไม่ใช่เหมือนมันผมว่ามันไม่ใช่เราวิเคราะห์จากมุมของภูมิภาคอย่างเดียวนะครับแต่ว่าอย่างที่เมืองจีนเขาก็มีstrength
ค่ะ อืม
ในการของอย่างเช่น e-commerce ยิ่ง ช่วงนี้เวลาเราเห็นก็ราคาของหุ้นอย่างเช่นอาลีบาบาตกมันก็เป็นโอกาสที่ดีที่เข้าไปแต่เราก็ต้องยอมรับว่าในสหรัฐยังเป็นผู้นำตลาดในนวัตกรรมในหลายด้านนะครับอย่างเช่นของถ้าเป็นแบบของ
ค่ะ
electric vehicle technology Tesla ยังเป็นผู้นำตลาดที่ชัดเจนมากนะครับ
อืม
ถึงแม้ว่าเราก็ติดตามนวัตกรรมที่มาจาก BYD หรือ NIO ที่เมืองจีนเช่นเดียวกันจริงๆมันไม่ใช่ที่เอเชียกับที่อเมริกาอย่างเดียวที่ฝั่งยุโรปก็เหมือนกันนะครับก็
ค่ะ
มีปัจจัยบวกเหมือนกันนะครับยิ่งถ้าเป็นในการพลังงานหมุนเวียนหรือพลังงานของ renewable energy นี้นะครับจริงๆมันก็มีเทคโนโลยีที่เป็นผู้นำตลาดอยู่ซึ่งผมคิดว่าหนึ่งคือเราต้องเข้าใจนะครับว่า growth driver หลักๆและก็ risk ของแต่ละกลุ่มนี้อยู่ที่ตรงไหนแล้วก็มีโอกาสที่จะลงทุนไม่ว่าบริษัทเหล่านี้อยู่ที่ไหนทั่วโลกเลยครับ
อือฮึ ค่ะค่ะ